ใครที่มีปัญหาเวลา take away นะครับ มีการยกไม้ขึ้นเร็ว หรือว่าจังหวะ take away ไม่ smooth มาดู drill นี้กันครับ สวัสดีครับ โปรวิวจาก Nine Vision Golf Performance ครับ ตอน take away นะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยทำให้สวิงเนี่ยเรา smooth ลื่นไหล แล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาว่าเวลา take away แล้วมีการกระชากหรือว่ายกไม้ขึ้นเร็วเกินไปนะครับ วันนี้มาดู drill นี้นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือใช้ถาดที่สำหรับวางลูกกอล์ฟนี่นะครับ เอามาวางไว้ด้านหลังของเหล็กนะครับ เวลาที่เรา take away ถ้าเกิดว่าเรา take แล้วมีการกระชากหรือว่างัดไม้ขึ้น ก็จะเป็นลักษณะของการที่งัดถาดขึ้นนะครับ ให้นะครับฝึกฝึกด้วยการที่ว่าสร้างความรู้สึกในการ take away ด้วยการใช้ลำตัวลำตัวนะครับลำตัวเป็นการหมุนแล้วก็ลากไม้นะครับ หมุนแล้วลากไม้ส่งขึ้นไปในช่วง take away นะครับ ลองมาดูกันนะครับ จะเห็นว่าตอน take away ลักษณะของการเคลื่อนของไม้เนี่ยจะ smooth แล้วก็ราบเรียบขึ้นทำให้วงสวิงเราไม่กระชากไม่กระชั้น แล้วก็ไม่ตีเร็วเกินไปนะครับ ลองนำ drill นี้ไปฝึกกันดูนะครับ สวัสดีครับ